ไวครบจบตั้งแต่สกรีนจนจัดเก็บหมึกแห้งทันทีไม่ต้องรอ และนี่คือเครื่องสกรีนมินิออโต้มาพร้อมกับระบบการทำงานอัตโนมัติทั้งระบบทำงานด้วยระบบมอเตอร์เซอร์โว ชุดโหลดแก้วอัตโนมัติที่ถูกติดตั้งเข้ามาเพื่อให้ทำงานตั้งแต่ระบบลำเลียงแก้วจนถึงขั้นตอนการอบแห้งมีแขนกลลมดูดที่ช่วยจับชิ้นงานอัตโนมัติและพิเศษไปกว่านั้นมีระบบเก็บแก้วอัตโนมัติแทบไม่ต้องเปลืองแรงงานคนเลยทั้งหมดนี้พร้อมทำงานในเซ็ตเครื่องสกรีนมินิออโต้เซตนี้เลยก่อนเริ่มทำงานเราจะติดตั้งบล็อกสกรีนและเตรียมหมึกสีสกรีนให้เรียบร้อยวางชุดจับยางปาดลงเพื่อให้พร้อมทำงานจากนั้นก็เริ่มทำงานด้วยการสั่งการผ่านหน้าจอระบบสัมผัสที่สามารถสั่งการตั้งค่าในจุดต่างๆได้เลยค่ะลำดับแรกเลยระบบจะโหลดแก้วเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการสกรีนต่อแถวกันแบบนี้ชิ้นงานแก้วก็จะไหลผ่านเข้าสู่สายพานลำเลียงแบบอัตโนมัติและจะมีระบบแขนกลคอยดึงแก้วแต่ละใบเข้าสู่จิ๊กยึดจับในแต่ละ station ระบบจะดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยๆเร็วและต่อเนื่องมากๆค่ะโดยทั้งหมดนี้แทบไม่ใช้แรงงานคนเลยเครื่องสกรีนมินิออโต้เครื่องนี้ถือเป็นเครื่องสกรีนที่มีประสิทธิภาพการทำงานสูงลดแรงงานคนที่เป็นต้นทุนส่วนหนึ่งไปได้เยอะเลยค่ะและเครื่องสกรีนรุ่นนี้ทำเวลาสกรีนได้เร็วถึง สองพัน ถึง สองพันหกร้อย ชิ้นต่อชั่วโมงอีกด้วยค่ะอีกจุดเด่นของตัวเครื่องสกรีนมินิออโต้รุ่นนี้ยังสามารถสกรีนหลายรอบใบสกรีนหน้าหลังได้ในครั้งเดียวแบบนี้เลยเมื่อสกรีนเสร็จไม่ต้องกังวลว่าชิ้นงานจะเลอะติดกันเพราะว่ามีระบบอบลมร้อนเพื่อเร่งปฏิกิริยาให้หมึกสียึดจับกับพื้นผิวเร็วขึ้นแห้งทันทีและเครื่องอบลมเย็นที่คอยลดอุณหภูมิชิ้นงานและหมึกสีให้เย็นตัวเร็วขึ้นในไม่กี่วินาทีก็สามารถหยิบจับสัมผัสลายสกรีนได้เลยแบบนี้และพิเศษไปกว่านั้นเราได้เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นไปอีกโดยจะมีเครื่องนับแก้วหรือเก็บแก้วอัตโนมัติพร้อมจัดเก็บชิ้นงานได้เลยสะดวกและประหยัดต้นทุนไปสุดๆโรงงานและร้านสกรีนนิยมใช้สุดๆไปเลยค่ะท่านไหนสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้มาก่อนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่บริษัทนิจินจำกัดโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า หรือทักไลน์ แอท NIJINPROPAD